คือเพิ่งรู้ว่ามีแอปเรียกใช้บริการขนย้ายตัวใหม่ คือแบบมันว้าวมากอะคือเมื่อไม่นานมาเนี้ยต้องย้ายบ้านใช่ปะ
ก็เลยเรียกใช้บริการแอปขนย้ายจาก Delivery
แล้วก็จะมีรถเราอีกคันไว้ขนของเล็กๆ จากในรูปเนี่ยก็คือขับตามกันไปเลย ก็คือรถเขาเนี่ยจะขนพวกของใหญ่ๆ ส่วนรถเราเป็นรถแบบ 5 ประตูก็จะขนพวกของเล็กๆ พอแบบใส่รถได้ เปิดเข้าแอปมาใช่ไหม เขาก็จะมีให้ล็อกอินก่อน ใครยังไม่สมัครทำการสมัครก่อนนะทุกคน จะลิงก์ผ่าน Google Account ก็ได้ อันนี้บอกเลยว่าสะดวกมากๆ เข้ามาเนี่ยก็จะมีประเภทรถให้เลือก ก็จะมีตั้งแต่รถมอเตอร์ไซค์ไปจนถึงรถเทรลเลอร์
ถ้าเป็นกระบะก็จะมีทั้งแบบธรรมดาแบบตู้ทึบ
กดที่ขั้นตอนต่อไปตรงนี้เนี่ยก็จะเลือกวันเวลาได้ สามารถเลือกช่วงเวลาได้ว่าจะจองด่วนหรือจองล่วงหน้า หรือว่าเราจะเหมาเต็มวันก็มี อันนี้สะดวกมากอ่ะแล้วก็เลือกจุดรับส่งให้เรียบร้อย กดต่อไปก็จะมีให้เลือกพวกบริการเสริม สามารถเลือกให้คนขับช่วยยกของหรือเลือกเพิ่มคนช่วยยกของได้ มีช่องใส่หมายเหตุถึงคนขับว่าของที่ขนจะเป็นอะไรรูปแบบไหนอ่ะแล้วก็แนบรูปได้ด้วย ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นหน้าสรุปข้อมูล ก็จะมีให้ใส่ชื่อเบอร์โทรรายละเอียด อย่าลืมเช็คความถูกต้องเช็คข้อมูล กดยืนยันการจองแล้วเรียกรถได้เลยสำหรับใครที่ไม่มีรถใหญ่ๆไว้ขนของแบบเราแล้วก็มี plan จะเรียกรถลองใช้บริการเลย
แปะลิงก์ไว้ที่หน้าเพจเลย